อยากได้รูบิกใช่ไหมหนู นี่น้ามีรูบิกมหัศจรรย์ให้ หนูลองไปใช้ดู
ค่ะ งั้นลองกดสีเหลืองดูละกัน อุ้ย เฮ้ยคุณแม่ เฮ้ยอยากได้รูบิกจัง แต่แม่ไม่มีตังค์ซื้อให้อ่ะ แล้วพวกเราต้องไปหามาจากไหนดีอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหาที่ไหนกันดี เฮ้ยคุณน้าคนนั้นใครอ่ะ เราไปดูกันไหมไปหยกปะไปสิปิ่นมุก อะไรเหรอคะคุณน้า
อยากได้รูบิกใช่ไหมหนู นี่น้ามีรูบิกมหัศจรรย์ให้
โอ้คุณน้ารู้ได้ยังไงคะว่าพวกหนูอยากได้รูบิกพอดี
น้ารู้สิ แต่ว่านี่นะคือรูบิกมหัศจรรย์ แต่ละสีเนี่ยมันใช้งานคนละแบบ
แล้วมันต่างจาก
เฮ้ยต่างสิ ต่าง มันต่าง หนูลองไปใช้ดู
ค่ะ ใบหยกคุณน้าเขาแปลกๆนะ ช่างเถอะนะเข้าไปข้างในกันเถอะ อย่างน้อยเราก็ได้รูบิกแล้ว ไหนเธอลองกดดูซิสีแต่ละสีมันจะต่างกันยังไง งั้นลองกดสีเหลืองดูละกัน หุยมีดอกไม้ไฟออกมาจากสีเหลืองจริงๆด้วย งั้นลองสีอะไรต่อดีปิ่นมุก งั้นเอาสีเขียวไหม มานี่เดี๋ยวฉันกดเอง เฮ้ยทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ มันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะใบหยก ใบหยก อ้าวใบหยก ใบหยก นี่ใบหยก ใบหยก เฮ้ย มันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะปิ่นมุก เมื่อกี้มันหยุดเวลาไงใบหยก น่าจะหยุดได้สักพักนึงอ่ะ เจ๋ง น่าสนุกจังเลยนะปิ่นมุก ใช่ งั้นลองกดสีน้ำเงินดูสิ ได้ เฮ้ย
อ้าวลูกๆ หัวเราะอะไรกันน่ะ
เฮ้ย คุณแม่ รีบทำให้แม่กลับมาแล้วปิ่นมุก ต้องกดสีไหนอะใบหยก ปิ่นมุก งั้นลองกดสีส้มดู ได้เลย 1 2 3เฮ้ย ปิ่นมุก เป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย ปิ่นมุก งั้นสีขาวอะฉันจะกดเอง เฮ้ย เฮ้ย หนูไม่เอาหรอกค่ะ รูบิกผีสิงอะ
เอาไหมเด็กๆ รูบิกมหัศจรรย์นะ
คุณน้าเอากลับไปเลยค่ะ
ทำไมไม่เอา
หูเกม Hogwarts Legacy น่าเล่นจังเลยอ่ะ ฉันอยากได้ชุดจังเลยอ่ะปิ่นมุก เราสั่งซื้อชุดแล้วให้คุณพ่อจ่ายกันนะ
ส่งของครับ มาส่งของครับ
ผมไม่ได้สั่งนะครับ ก็ของพวกนี้มันมาจากดาร์คเว็บยังไงล่ะ จ่ายมาเร็ว
จ่ายก็ได้ครับ จ่ายก็ได้ครับ
2 ตัว 2,000
เอ้ยเอามาหมดนั่นแหละ มาไปไป
ไป
หูเกม Hogwarts Legacy น่าเล่นจังเลยอ่ะ ฉันอยากได้ชุดจังเลยอ่ะปิ่นมุก เธอว่านะ ว่าอยู่ ว่าอยากได้ชุดเหรอ ว่าปากเธอเหม็นน่ะ เราสั่งซื้อชุดแล้วให้คุณพ่อจ่ายกันนะ อ้าวทำไมถามพ่อแบบนี้ เดี๋ยวก็โดนคุณพ่อด่าหรอก เออนะ ถ้าของมาถึงแล้ว ยังไงพ่อก็ต้องจ่าย สั่งมาเลยปิ่นมุก
ส่งของครับ มาส่งของครับ
เอา อะไรครับเนี่ย ผมไม่ได้สั่งนะครับ
ก็ของพวกนี้มันมาจากดาร์คเว็บยังไงล่ะ
คุณอ่ะไม่ได้สั่งได้ไง ก็ของอ่ะมันบ้านเลขที่นี้อ่ะคุณก็ต้องเป็นคนสั่งสิ
จ่ายมาเดี๋ยวนี้นะคุณ จ่ายมาเร็ว
จ่ายก็ได้ครับ จ่ายก็ได้ครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย
2 ตัว ตัวละ1,000 2,000
เอ้ยเอามาหมดนั่นแหละ มาไปไป
ไป
เฮ้ย นี่ปิ่นมุกใบหยก สั่งของจากดาร์กเว็บเลยเนี่ย แถมราคาแพงด้วยพ่อยังไม่ค่อยมีตังค์อยู่ นี่ลูก นี่ลูกสั่งอะไร จากดาร์กเว็บเนี่ยลูก รู้ไหมเนี่ย มันราคาแพงกว่าราคาจริงอีกเยอะเลย เขามาข่มขู่พ่อด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ค่ะคุณพ่อ พวกหนูเป็นคนสั่งมาเอง
ถ้าจะสั่งของน่ะ ก็ต้องเก็บเงินสั่งเอง ไม่ใช่จะให้พ่อแม่เอาเงินมาจ่ายให้แบบนี้ลำพังครอบครัวเราก็มีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้ว ทั้งค่าน้ำค่าไฟ ค่าส่งหนูเล่าเรียนอีกลูก แล้วลูกไปสั่งของที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์กับครอบครัวเลย สั่งมาเล่นๆแบบนี้ มันไม่ดีนะลูกนะ ถ้าอยากได้จริง ๆ ก็เก็บตังค์ซื้อเองนะลูก เข้าใจไหม
หนูไม่คิดเลยว่ามันจะมีผลกระทบต่อครอบครัวเราขนาดนี้ หนูทำให้ครอบครัวต้องลำบาก หนูขอโทษนะคะ คราวหลังหนูจะไม่สั่งของมั่วซั่วแล้วค่ะ และหนูก็จะเก็บเงินซื้อเอง
เข้าใจก็ดีแล้วลูกนะ เอาไหนๆก็ซื้อมาแล้ว เอาไปใส่ เอาไปลองเล่นดูนะลูกนะ แต่คราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ค่ะคุณพ่อ
ดีมากลูก
ฮะปิ่นมุกใส่ชุดกันดีกว่า
พ่อจ่ายพ่อต้องเล่นเอง
ฮอกวอตส์เลกาซี่ ยา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปฟ้องพ่อดีกว่า คุณพ่อคะ น้องหยกทำน้ำเป๊ปซี่หกแล้วไม่ยอมเก็บค่ะคุณพ่อ
อย่างนั้นเหรอไหนพาพ่อไปดูสิ เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยอ่ะ
ใบหยกดูอะไรอ่ะ ให้ดูด้วยดิ อ้าว ก็เธอไม่มีโทรศัพท์นี่ ฉันน่ะก็ต้องได้ดูคนเดียวอยู่แล้ว อ้าว แต่พ่อบอกว่าให้เราดูด้วยกันนี่ ก็ช่าง ฉันไม่ให้เธอดูหรอก เธอจะเล่นกับฉันแบบนี้ใช่ไหมใบหยก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปฟ้องพ่อดีกว่า คุณพ่อคะ น้องหยกทำน้ำเป๊ปซี่หกแล้วไม่ยอมเก็บค่ะคุณพ่อ
อย่างนั้นเหรอไหนพาพ่อไปดูสิ เฮ้ย ใช่จริงด้วยอ่ะ ใบหยก
คุณพ่อคะ ใบหยกไม่กดชักโครกค่ะคุณพ่อ
เอาใบหยก ไหนดูสิ ไหนอ่ะ โอ้โห ใบหยก นี่ลูกอึแล้วไม่ลาดอย่างนั้นเหรอใบหยกฮะวันนี้นะลูกทำผิดไปแล้วสองอย่างเลยนะทั้งทำแก้วน้ำหกแล้วไม่ยอมเก็บแถมยังอึแล้วไม่ลาดอีกด้วย
หนูไม่ได้เป็นคนทำนะคะคุณพ่อ หนูว่าพี่ปิ่นน่ะเขาใส่ร้ายหนูแล้วแหละ
อย่างนั้นเหรอปิ่นมุกนี่ลูกใส่ร้ายน้องจริงไหมเนี่ย
ค่ะคุณพ่อ หนูใส่ร้ายน้องเองแหละ
ทำไมลูกถึงทำแบบนี้นะฮะใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง
แต่ที่หนูทำแบบนี้ก็เพราะว่าน้องไม่แบ่งโทรศัพท์ให้หนูดูด้วย หนูก็เลยต้องใส่ร้ายน้องค่ะ
โอ้พ่อใบหยกอย่างนั้นเหรอลูกใบหยกพ่อบอกแล้วไงโทรศัพท์เครื่องนี้นะซื้อให้แล้วก็ต้องใช้ด้วยกันนะลูกนะไม่ใช่จะเล่นแต่คนเดียวแบบนี้เห็นไหมเนี่ยที่พี่เขาทำแบบนี้นะพ่อหนูนะไม่รู้จักแบ่งปันให้คนอื่นเล่นด้วยนะลูก
ปิ่นมุก ฉันขอโทษนะ ต่อไปนี้ฉันจะให้เธอเล่นด้วยแล้ว
อ่ะเข้าใจกันก็ดีแล้วนะต่อไปนี้อย่าใส่ร้ายกันนะปิ่นมุกแล้วก็รู้จักแบ่งปันด้วยนะใบหยก
หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะคุณพ่อ
ดีแล้วล่ะลูกนะ ดีแล้วล่ะลูก